สวัสดีครับช่างวิน โอ้มาแต่เช้าเลยวันนี้
โอ้เช้านี้9 โมง
สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูช่างวินมาเช็คดูเจ้าวาเลนไทน์ครับอาการโหลดเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะอะไรครับ
นะครับ
เป็นเพราะอะไร
ลองตั้ง power shift ดู
อืม
มันโหลดไม่มีควันหรอก
ใช่
แต่ไม่อยากให้น้ำมันนะ
ไม่ต้องให้
แต่ตีนเขาไม่ชอบอยู่แล้ว
ไม่ชอบ ถ้าให้น้ำมันแล้วมัน
ควันดำ
ควันดำแต่อยู่ๆมันเกี่ยวกับพวกหัวแยกน้ำมันไหม
ไหน
หัวแยกน้ำมันอะ เกี่ยวไหม
มันรั่วเนี่ย
ไม่รู้แหละเผื่อลมมันเข้าได้เกี่ยวไหม
ไม่เกี่ยวหรอก
<coughs> บอก
ถ้าลมเข้าได้มันต้องปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อ๋อ
นี่แหละดูอะไรนี่แหละวาล์วตัวนี้แหละ
ใช่ไหม
ครับ ไม่ได้เลย หาขึ้นมาหน่อยนึง
เดี๋ยวมาดูครับ
ก็ได้มันรั่วได้หนึ่ง
จะหายหรือไม่หาย
นี่เอาเบนใส่ เอาลิงใส่เลยมันหนาใช่ไหม
แล้วอยู่ๆทำไมมันเพี้ยนเลยอ่ะ ช่างวิน
บางทีมันก็เพี้ยนครับบางทีมันก็เกิดมีอะไร
นี่ แต่ก่อนมันก็ไม่โหลดนะ
แต่ก่อนมันก็ปิ้วปิ้วอยู่นี่
ครับ
เปลี่ยนหมดแล้วเนี่ย
ฮะ
เปลี่ยนหมดแล้วใช่ไหมกองดูแล้วหมดแล้ว
กองเพิ่งเปลี่ยนเนี่ยนะกองโซล่าอ่ะ
เนี่ย
ครับ นี่วันนั้นไอ้นี้แตกน้ำมันไฮดรอลิกไหลเกือบหมดเลยนี่ไอ้สายไหลกลับเนี่ยผมไปเปลงมาเลยได้นี่
ต้องแปลงไหม
เออนี่ผมเปลงมาเลยเห็นปะเหลือตัวเดียวนี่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 
นี่อันนี้ก็แปลงได้แล้วนี่
นะ
นี่เขาจะแปลง
มันรั่วไม่รู้เรื่องเลยคนขับไม่รู้เลยเนาะ
ไม่รู้หรอก
มันมองไม่เห็นเนาะ
ใช่ เอาเป็นสายเลยเชื่อมใส่สายแบบนี้
อืมนี่ไง
มันจะ
ผมทำมานี่
อะไรมันจะได้แห้ง
ครับ
ใส่สายใหญ่อย่างนี้แหละดี
ครับ
แล้วกลับ
ผมเอาให้รูมันเท่ากันไง
นั่นแหละไม่งั้นมันจะกลับไม่ทัน
ใช่ ถ้าเอาพวกสายนี้รูในมันเล็กเนาะ
ใช่แล้วมันกลับไม่ทัน
มันจะเพี้ยนไหมถ้ากลับไม่ทัน
เพี้ยน
นั่นแหละ ผมเห็นบางคนเปลงมาสายเล็กขนาดนี้
มันจะทำให้ร่น
อ๋อ
แล้วตัวเส้นนั้นด้วยเนี่ยแล้วอีกเส้นนึง
มันเขาเพื่ออะไรทำไมเขาไม่ทำสายแบบนี้มาช่างวิน
โอ้ยรุ่นเก่าเนาะมันก็ทำ
ไว้ขายอะไรหรือเปล่า
ขายอะไรหัวตาไก่เนี่ย
เออ
ยังแพงหัวละตั้ง80 บาทเลย
อืม
อะไรเนี่ยเดี๋ยวนี้ยะ
แล้วไปหาซื้อไม่ได้เลยนะตามร้านแมคโครอ่ะ
ไม่มีดอก
ต้องศูนย์อย่างเดียวเลย
หัวละตั้ง80 บาท ไม่รู้เนี่ย ผมทางมันเนี่ยไม่มีให้นี่
ทำอะไรจับเฟชเชอร์เหรอ
จับไปเถอะหมุนเข้าไปเลย หาขุดหมู ทำไมไม่เข้า
เมื่อกี้ลองดูแล้วบอกช่างวิน
ไม่ลงแล้วครับ
เป็นยังไง
มันเร็วอย่างเดียวมันไม่
โหลดไหม
โหลดแล้ว
แต่ก่อนมันโหลดตอนยื่นอาร์มจะสุดดิแต่ก่อนอะ
นะ
<coughs> ไม่ เสียงอย่างวะ อันนี้จับ pressure อะไร จับ pressure อะไร
ไหนเขาชิป
นี่ power shift
ครับเขาชิปช้าเร็วนี่เลยครับ
บอก
ครับ
เร่งหน่อยเร่งหน่อยถึงขีด2เลย
เร่ง เร่งเร่ง เร่งเร่งเร่ง
ตั้งแล้ว พานหย่อนหรือเปล่าวะ เหมือนสายพานหย่อนเลย เดี๋ยวช่างวินไปลองครับ อันนี้เขาตั้งเข็มไว้แล้ว จับ pressure ไว้แล้ว เป็นความรู้เฉพาะทาง เอ้ยมันจะช้ากว่าเดิมไหมเนี่ย โอ้ช้ากว่าเดิมครับ ช้ากว่าเดิมเห็นได้ชัดเลย เห็นได้ชัดเลยว่าช้าเลยครับ เอ้แต่ยืด arm ดึง arm เข้าก็ไม่ช้าเท่าไหร่นะ เดี๋ยวให้เกเอาเข้าอีกนิดนึง หายโหลดแล้วบ่ หายแล้ว
หายแล้วเดี๋ยวปรับ36 ที 36 ที
ช้ากว่าเดิมเยอะไหมนี่
นะ
ช้ากว่าเดิมเยอะไหม
เดี๋ยวปรับอันนี้เข้า
อ๋อ ไอตัวนี้นะ
ใช่
นี่นะ
ครับ
ทำไมมันหมุนออกเยอะจังเลย
นั่นแหละ
สุดเลยอ่ะ
เพราะว่าค่ายตัวนี้ไม่ได้ไง
อ๋อค่าตัวนี้ไม่ได้
ถ้าค่าตัวนี้ได้
อ๋อ นี่นี่เองครับ นี่เจอช่างแล้วเป็นไงล่ะ กินหมูเลยทีนี้ หลักพันขึ้นนะครับค่าแรงครับ สำหรับช่างวิน น่าจะอยู่ประมาณ 3,000 แล้วแต่ระยะทางครับ คือทำนิดเดียวแหละแต่คือ เราไม่มีความรู้ทางด้านนี้เราก็ต้องจำเป็นต้องเสียเงินให้ช่างนะครับ แต่ผมจะเอาช่างเฉพาะทางมา ถ้าปรับตั้งตรงนี้ผมจะเอาช่างวินอย่างเดียวครับถ้าโกบี ได้แล้วเห็นไหม โอ้ แจ๋วเลย เปิด นี่
ไม่กี่ตัวเอง
หายเลย โอ้โหแจ๋ว อัดดินดูดิ โอ้แกบอกว่าค่า
ไม่มีโลดเลย
ของตัวนั้นมันเพี้ยนค่าตัวที่แกตั้งอ่ะ ตั้งตัวนั้นใหม่ปุ๊บแล้วก็อัดน็อตนั้นเข้าไปใหม่
ก็ไม่โหลดเลย
โอ
ไว้ลงมาดิ้ ใช่เหรอ ไม่มีโหลดเลยนะด้วยวัน
เฮ้ย สุดจัดเลยครับประหลัดบอก นี่ โอ้ เร็วอยู่นะ ได้เลยแหละ ผ่าน
แป๊บเดียวจริงๆ มาลองดิ
เรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมจะไม่ถามแกหรอกเป็นความรู้
ลอง
เมื่อกี้มันช่างวินว่าตัวอะไรนะที่ว่ามันไม่ได้ค่าอะ
เอาชิป
power shift
ใช่
มันไม่ได้ค่า
ครับ
แล้วตั้งไอ้ปั๊มนี้ไม่ได้เลย
ไม่ได้ครับเอาชิปเมื่อกี้มันตกไปศูนย์ไงมันต้องขึ้นอยู่ประมาณ20
อ๋อ
30
โอ
มันต้องมีเกียร์จับไง
้
ถ้าเราไปปรับสุ่ม ก็ดูเอาไงว่า
ครับ
ช้ามันเร็วมันโหลด
พี่ปรับ power shift ตัวเดียวนั่นนะ
ใช่เอาชิปมันให้มันได้สักประมาณ20
อ๋อลองเลยป่ะ
ลองดิ
ลองดู
โอ้ย
20
เอาไอ้รถดำมันใส่ดินเลย
ลองดู
เอารถดำมาคันหนึ่ง
อ๋อ
เราก็ต้องจูนใหม่
อ๋อ
รถใหม่ยังเป็นเนาะยังซีนงซีนอยยังติดเลย
ใช่ไหม
ใช่ถ้าน้ำมันสกปรกหรือว่า คราบมีอะไรครับไป
ครับ เอามาดูครับ ตักใส่ดำไปเลย ลองระบบช่างวินก็ยังไม่ได้ไปครับรอดูอาการครับ โอ้ ยกช้าหน่อย ยกช้าหน่อยตอนนี้มันโหลดเร็วกว่านี้จวดกว่านี้
โอ้ตอนนี้ ก็
ช้ายกช้ากว่าเดิมอยู่ ยกช้า มันจะยกช้าหน่อยเนาะ
นะ
ช้าไหม
ไม่รู้แล้วต้องถามคนขับ เอาเร็วนี้ก็ได้
จะโหลดไหมล่ะ
ไม่โหลดเลย
เนี่ยยกอ่ะ
เอาเร็วนี้ก็ได้
ถ้าเราตั้งตัวยกมันจะเร็วหมดเลยป่ะ ใช่ไหม
ไหน ไอ้อย่างนี้พวกเราอาจเข้าโฟเข้าสองคันเลย หน้าหลัง
อ๋อ
เพราะว่าค่ายตัวนั้นมันได้แล้ว
ครับ
มันก็ถือว่าไม่ช้าได้เลย
เนาะ
ขนาดนี้ไปเรื่อยๆ พ่วงช้าดอกไม่ว่าเลย
รถเร็วกว่าช้ำรถอีกเนาะ
รู้ว่าเสียตินไม่ชอบให้น้ำมันเนาะ
ไม่เอาผมไม่ชอบหรอก
ไม่ชอบรถควันดำ
ผมว่าช้าไปนิดหน่อยนะ เอาอีกนิดหน่อยไป เอาอีกนิดหน่อยไป นิดหน่อย ช้าไป
โอ้โห
อัดเข้าอีกนิดหน่อยครับ ทำยากนะมันร้อน ต้องชั่งอย่างเดียวครับ นี่ ช่างเขาฝีมืออยู่แล้ว อัดเข้าอีกนิดหน่อย อันนี้อัดเข้าอีกแล้วครับ ฮะ ช่างว่าไงอ่ะ
เอ๊ะช่างว่าไงต้องหาเจ้าของเลยเนาะ
มันอีกได้ไหม อีกได้ไหม
ได้อีกได้เยอะแยะเลย
ยังไม่โหลดใช่ไหม
ยัง
โอเคครับตอนนี้เดี๋ยวให้ช่างวินจับ pressure เลย รอบสุดท้ายแล้วตอนนี้อาการโหลดหายแล้วครับ แต่ว่าจะช้าลงกว่าเดิมนิดหน่อย โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ